คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท้
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนำความรักความห่วงใยพร้อมกับความคิดถึงนะคะส่งผ่านมายังรายการด้วยรักผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้ช่วงเวลาเดียวกันนี้กับดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้สร้างสรรค์และก็ผลิตรายการด้วยรักนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะดูแลรักษาสุขภาพของคุณให้ดีด้วยนะคะรวมไปถึงคนรักคนรู้ใจในครอบครัวด้วยหากเป็นอะไรแบบนิดๆหน่อยๆก็ให้ไปหาหมอนะคะเพื่อที่หนักจะได้เป็นเบาด้วยความเป็นห่วงค่ะจากทีมงานรายการด้วยรักเอาละค่ะก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อนั้นเรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้กันก่อนค่ะ
มองทางใดก็มองเห็นเพียงแต่เธอ ก็รักเธอเต็มหัวใจ มองทะเลและภูเขาสูงใหญ่ ก็เห็นตัวเธอเรื่อยไป คิดถึงเธอ เธอคือคนสำคัญ คิดถึงเธอ เธอคือคนที่ฝัน เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันได้พบชีวิตใหม่ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันมีพลังก้าวไป เธอคือความรักจริงยิ่งใหญ่ เป็นดังแสงที่ส่องใน หัวใจ ให้กับฉัน มองทางใดก็มองเห็นเพียงแต่เธอ ก็รักเธอเต็มหัวใจ มองทะเลและภูเขาสูงใหญ่ ก็เห็นตัวเธอเรื่อยไป คิดถึงเธอ เธอคือคนสำคัญ คิดถึงเธอ เธอคือคนที่ฝัน เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันได้พบชีวิตใหม่ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันมีพลังก้าวไป เธอคือความรักจริงยิ่งใหญ่ เป็นดังแสงที่ส่องในหัวใจ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันได้พบชีวิตใหม่ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันมีพลังก้าวไป เธอคือความรักจริงยิ่งใหญ่ เป็นดังแสงที่ส่องในหัวใจ ให้กับฉัน
คุณผู้ฟังคะความเจ็บป่วยฝ่ายร่างกายจิตใจหรือการเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณหรือว่าการทนทุกข์นะคะก็มีอยู่ทั่วไปคนส่วนใหญ่แล้วรับการหายโรคหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับทางร่างกายเท่านั้นแต่รู้ไหมคะว่าการเจ็บป่วยด้านจิตใจก็สำคัญมากกว่านะคะแต่ถ้าใจเราไม่สู้แล้วทุกอย่างก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ พระเจ้าทรงสร้างทุกอย่างในตัวของเราดีหมดแล้วแต่มนุษย์เราเองค่ะที่ทำลายสิ่งที่พระเจ้าสร้าง พระเยซูมาเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในยอห์นบทที่10ข้อที่10นะคะแล้วก็ภารกิจของพระองค์บนโลกเกี่ยวกับการรักษาโรคพระองค์ทรงสำแดงว่าการหายโรคก็เป็นเครื่องหมายว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นมาตั้งอยู่แล้วโรคภัยและก็การป่วยไข้ก็เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะเหตุของมันบางครั้งก็อธิบายไม่ได้ไม่ว่าบางครั้งพระคัมภีร์กล่าวว่าความเจ็บป่วยนั้นเป็นการลงโทษหรือว่าความบาปเฉลยในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่61นะคะหรือว่าในมีคาบทที่6ข้อที่13นะคะรวมไปถึง1โครินธ์บทที่11ข้อที่30บ่อยครั้งดังเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยบความเจ็บป่วยไม่ได้เกิดจากความบาปไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามนะคะเรารู้ว่าพระเจ้าปรารถนาให้เรามีความสุขและก็ความบริบูรณ์เพื่อเราจะรับและอธิษฐานเพื่อให้เกิดความบริบูรณ์นั้นเรารู้ว่าการหายจากโรคอย่างอัศจรรย์ยังคงเกิดขึ้นแม้ว่ามีคนที่ไม่เชื่อและเยาะเย้ยเรื่องการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะใน1ยอห์นบทที่5ข้อที่14ถึง15ได้กล่าวไว้ว่าความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็จะทรงโปรดฟังเราและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็จะรู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ให้เราเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าแทนอาการนะคะหรือความรู้สึกต่างๆให้เราจำไว้ว่าสิ่งที่ขัดขวางการหายโรคเช่นว่าการปกปิดความผิดบาปที่อยู่ในใจของเรา หรือไม่มีใจที่จะเชื่อเต็มที่ว่าจะหายได้แล้วก็ใช้ความเจ็บป่วยเป็นเหมือนว่าเหมือนเขาเรียกว่าผ้าห่มคลุมนะคะคือเกิดความสงสัยความวิตกกังวลความขมขื่นและสิ่งอื่นๆอุปสรรคเหล่านี้ต้องได้ถูกกำจัดออกไปเพื่อเราจะมีความสัตย์ซื่อและมั่นใจเต็มที่ว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจะเกิดขึ้นพระเจ้ามีความเมตตาและสัตย์ซื่อดังนั้นทุกอย่างรวมถึงความเจ็บป่วยและก็ความสุขสบายจะทำให้เกิดผลอันดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ถ้าเราหายจากโรคพระเจ้าก็ได้รับเกียรตินะคะถ้าเราอดทนในความทุกข์ยากและยังไว้วางใจในพระเจ้านั้นก็นำเกียรติมาถึงพระเจ้าด้วยบางครั้งสิ่งที่เราทนทุกข์เพื่อพระเจ้าอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง คุณผู้ฟังคะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการอธิษฐานในเรื่องของการหายโรคพระองค์ทรงจัดเตรียมแล้วก็ห่วงใยบุตรของพระองค์ให้เราขอด้วยใจเชื่อมั่นว่าจะได้รับพระพรและบอกกับพระเจ้าในความปรารถนาอยากจะหายจากโรคนะคะให้เราวางใจและอดทนในเวลาของพระเจ้านั่นเองค่ะ
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความตั้งดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
คุณผู้ฟังคะหลายครั้งในชีวิตของเราค่ะเราไม่ต้องการโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเราอย่างแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของเราเองหรือว่าคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกของเรายิ่งถ้าเขาเล็กนะคะพูดไม่ได้เวลาที่เขาเจ็บนะคะการที่เราเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นผู้ปกครองเราก็อยากจะเป็นแทนซะเองจริงไหมคะกินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะเช่นเดียวกันนะคะพระเจ้าในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์พระองค์ก็เจ็บปวดแทนเราฉะนั้นเนี่ยให้เราดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าด้านจิตใจของเราไม่สบายอกสบายใจก็สามารถที่จะ ปรึกษากับเราได้นะคะกดมาได้นะคะทางทีมงานของเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับคุณผู้ฟังทุกๆท่านกับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิม 053-260-627 ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็แนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติเข้าไปได้ที่ www.voiceofpeace.org นะคะหรือว่าคุณจะส่งอีเมลติดต่อยังทีมงานรายการด้วยรักของเราก็ติดต่อมาได้ที่ vopprogram@gmail.com ค่ะส่วนคุณผู้ฟังที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางไปรษณีย์หรือว่าบทเรียนทางไปรษณีย์นะคะอย่าลืมที่จะเขียนที่อยู่นะคะให้ชัดเจนส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000เมื่อเราได้รับจดหมายของท่านแล้วเราก็จะส่งบทเรียนไปให้คุณถึงบ้านนะคะแน่นอนคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ อย่าลืมนะคะทางทีมงานก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านช่วงนี้มาฟังเพลงนี้กันก่อนค่ะ
ฝากใจ เมื่อห่างลา ฝากสัญญา เ
เมื่อจากไป คิดถึง คนห่างไกล เป็นอย่างไร บ้างคนดี ฝากใจ คอยติดตาม ตั้งคำถาม ถึงคนดี ความรู้สึก ที่ฉัน มี ว่าเธอนี้ สุขทุกข์เพียงใด ดังผีเสื้อ ตัวน้อยที่ล่องลอยโผบินไป ต่อสู้ในสังคมกว้างใหญ่ ด้วยหัวใจ และเรี่ยวแรง คืนสู่บ้านเรา รักเรา ไม่มีเปลี่ยนแปลง ความคิดถึง ยังรุนแรง คอยแอบแฝง ความห่วงใย อวยพรฝากสายลม ทุกระทม จงห่างไกล สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี คืนสู่บ้านเรา รักเรา ไม่มีเปลี่ยนแปลง ความคิดถึง ยังรุนแรง คอยแอบแฝง ความห่วงใย อวยพรฝากสายลม ทุกระทม จงห่างไกล สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี สุขภาพพลานามัย สุขสดใส นะคนดี
คุณผู้ฟังคะการเจ็บไข้ได้ป่วยด้านร่างกายอย่าลืมที่จะไปหาหมอนะคะพร้อมกับการอธิษฐานต่อพระเจ้าขอการช่วยรักษาผ่านทางยาที่เราทาน สำหรับด้านจิตใจนั้นการมีคำพูดที่ดีๆมีคำพูดที่ให้กำลังใจก็เป็นยาดีชนิดพิเศษเลยทีเดียวที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะหายจาก โรคในด้านของจิตใจได้ในพระธรรมสุภาษิตบทที่15ข้อที่4บอกกับเราว่าลิ้นที่สุภาพเป็นต้นไม้แห่งชีวิตแต่ลิ้นตลบตะแลงทำน้ำใจให้แตกสลายค่ะ มองดูเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยให้เราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอให้เราเชื่อและยอมรับความรอดให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อื่นยืนยันพระสัญญาของพระเจ้าตามพระคัมภีร์ในอิสยาห์บทที่53ข้อที่4ถึง5นะคะกับพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจรวมไปถึงทุกคนในครอบครัวของคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะคะดิฉันพร้อมกับทีมงานรายการด้วยรักต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ใครจะเยาะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ ใครจะกังวล ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยนใจ ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่องทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัยพระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ ใครจะเยาะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ ใครจะกังวล ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยนใจ ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใดๆข้า ไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่องทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย พระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ ไม่มีผู้ใด ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่องทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย พระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ พระองค์เป็นแสงส่องทาง ที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัย พระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใดหรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์จะพึ่งพาพระเยซู
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย